ครับสวัสดีครับ ผมนายอมรรัตน์ ปานเจริญศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนสูงครับตอนนี้ก็จะมารายงานสถานการณ์น้ำที่ประตูน้ำ บ้านบัว 2ของเรานะครับตอนนี้ทาง เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ได้ประชุมร่วมกับท่านผู้ว่าท่านสยาม ผู้ว่าราชการนครราชสีมานะครับกับท่านรองผู้ว่าท่านภูมิสิทธิ์นะครับก็ รายงานสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลตำบลโนนสูงของเราเนื่องจาก มวลน้ำมาเยอะมาออยู่ที่ประตูน้ำฝายบ้านบัวก็เลยได้ประสานให้ท่านรองผู้ว่าประสานกรมชลประทานได้นำเครื่องผลักดันน้ำมาติดเพิ่มตอนแรกมีอยู่2เครื่องนะครับได้ขอเครื่องสูบน้ำผลักดันน้ำ จากกรมชลประทานมาอีก4เครื่องมาติด เพื่อเร่งระบายน้ำในเขตเทศบาลตำบลสูงของเราเมื่อวันเสาร์ที่แล้วระดับน้ำในเขตเทศบาลตำบลสูงวัดที่สะพานบ้านบัวได้ที่4เมตร90วันนี้วัน จันทร์นะครับวันจันทร์ ก็2วันที่ผ่านมาเมื่อเดินเครื่องสูบน้ำแล้วตอนนี้สถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลตำบลสูงเรามีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับวัดที่สะพานบ้านบัวเมื่อเช้านี้ได้ที่3เมตร80นะไอ้4เมตร80นะครับลดไป10เซนแล้วนะครับก็ถ้าเครื่องผลักดันยังผลักดันน้ำได้อย่างนี้เรื่อยๆไม่มีฝนตกไม่ปล่อยมวลน้ำเพิ่มมาจาก เขื่อนลำเชียงไกรตอนบน คาดว่าสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลสูงเราจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับก็ ฝากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเรา เป็นกำลังใจให้นะครับว่า เราจะคงจะ ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปได้ในเร็ววันนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับรายงานสดวันนี้นะครับสวัสดีครับ